Hello, good morning, my lovely students. Welcome back with Teacher Fai, and today you're going to study English again. สวัสดีค่ะเด็กๆ อนุบาลหนึ่ง เด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย How are you? ถ้าเด็กสบายดีให้ตอบว่าอะไรนะ I am good or I am great. อ่ะโอเค very good. สำหรับวันนี้นะคะ teacher ให้หนังสือเราไปเนาะ เด็กๆ กลับไปทำในหนังสือนะคะ ใครที่ทำก่อนเพื่อนนะคะ ให้รอเพื่อนด้วย เดี๋ยวเราจะไม่เข้าใจ แล้วเวลาที่ teacher พาอ่านนะคะ ให้เด็กอ่านตามด้วยเนาะ เราจะได้ฝึกการอ่านไปพร้อมๆกัน อ่านออกเสียง โอเค Alright, so let's go into our book. ไปในหนังสือกันเลยค่ะ Let's go. Okay, so right now we're at page number 12. วันนี้นะคะเราอยู่กันที่หน้าที่ 12 อ่ะ เริ่มกันที่หน้า 12 โอเค เราเห็นอะไรเอ่ย รูป ในรูปเราเห็นอะไรคะ ห้อยหัวเลยกำลังห้อยหัว เป็นรูปค้างคาวนั่นเองอ่ะ ค้างคาวในภาษาอังกฤษเราจะออกเสียงว่า bat bat เด็กๆออกเสียงตามนะคะ bat Very good. หลังจากนั้นนะคะ เขาก็ให้เราโยงเส้นเช่นเคย เด็กๆยังจำได้ไหมเอ่ยว่า สัตว์ตัวไหนออกเสียงว่าอะไรบ้าง เรามาดูตัวแรกสิ รูปหนู หนูเราออกเสียงว่าอะไรนะ rat rat ขึ้นต้นด้วยตัว R ไหนตัว R อยู่ไหน ให้เราโยงเส้นจากรูปหนูไปหาตัว R เลยค่ะ rat อ๋อที่ออกเสียงว่า rat เนาะ ถัดมา อะไรเอ่ย รูปแมว อ่ะ มาดูรูปแมว รูปแมวออกเสียงว่าอะไรนะ cat very good. ทีนี้โยงไปหาเลยค่ะคำว่า cat คำไหนเอ่ย ขึ้นต้นด้วยตัว C ขึ้นต้นด้วยตัว C โอเค โยงไปเลยค่ะคำสุดท้ายเราเพิ่งเรียนไปเมื่อกี้เลย รูปค้างคาว เราออกเสียงว่า bat bat แปลว่าค้างคาว bat ขึ้นต้นด้วยตัว b ไหนตัว b อยู่ไหน เราก็โยงไปเลย โอเค ไปหน้าถัดไปได้เลยค่ะ ถัดมาค่ะ หน้านี้เราออกเสียงว่า hat รูปหมวกเราออกเสียงว่า hat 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 แปลว่า หมวก Very good. แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เด็กโยงเส้นเหมือนเดิมเลย รูปแรก รูปอะไร เดี๋ยวที่จะอ่านให้ฟังนะ เด็กๆลองโยงเองนะคะ รูปแรก รูปหนูออกเสียงว่า rat Rat เราต้องหาตัวอะไรคะ rat ตัว R ขึ้นต้นด้วยตัว R โยงไปเลย คำที่สองเราเพิ่งเรียนเมื่อกี้ hat hat ขึ้นต้นด้วยตัว H ตัว H อยู่ไหนโยงไปเลย ส่วนสุดท้ายเราก็เพิ่งเรียนไปค่ะ รูปค้างคาวออกเสียงว่า bat bat ขึ้นต้นด้วยตัว B ขึ้นต้นด้วยตัว B เราก็โยงไปหา bat เลยค่ะ Page number 14 page number 14 มาที่หน้า 14 อ่ะ หน้า 14 นะคะ อันนี้เป็นรูปเสื่อเนาะ เสื่อในภาษาอังกฤษเราจะออกเสียงว่า mat mat ออกเสียงตาม teacher นะคะเด็กๆ mat mat แปลว่าเสื่อนั่นเองอ่ะ ทีนี้เราก็จะกลับมาโยงเส้นเหมือนเดิม เหมือนเช่นเคยเลยค่ะ ดิฉันจะอ่านให้ฟังไปทีละรูปภาพเนาะ รูปแรกนะคะที่เราเรียนไปเมื่อกี้เลย เสื่อออกเสียงว่า mat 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 รูปถัดมารูปหมวก เราออกเสียงว่า hat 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 แปลว่าหมวก สุดท้ายค่ะ รูปแมวเราออกเสียงว่า cat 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 ให้เด็กๆโยงเส้นให้ถูกต้องนะคะ มาถึงหน้าสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ page number 15 หน้าที่ 15 ในหน้าที่ 15 นะคะ เราเห็นอะไรเอ่ย เห็นรูปหมวกแก๊ปใช่ไหม รูปหมวกแก๊ปเราออกเสียงว่า cap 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 แปลว่า หมวกแก๊ปนั่นเองเอาใหม่ หมวกแก๊ปในภาษาอังกฤษออกเสียงว่าอะไรนะคะ cap โอเค very good แล้วหลังจากนั้นนะคะ ให้เด็กกลับลงไปโยงเส้นเหมือนเดิม teacher จะอ่านให้เช่นเคยนะคะ ให้เด็กโยงเส้นให้ถูกต้อง Picture number one รูปที่หนึ่ง รูปค้างคาวเราออกเสียงว่า bat bat very good number two รูปหมวกเราออกเสียงว่า hat hat good job and the last one รูปหมวกแก๊ปนะคะ หมวกแก๊ปเราออกเสียงว่า cap cap แปลว่า หมวกแก๊ป โอเค good job สำหรับวันนี้นะคะ เราจะทำถึงแค่หน้าที่ 15 เด็กๆ อย่าเพิ่งทำไปก่อนเนาะ ในความสำคัญนะคะ เด็กๆ ไม่ต้อง เด็กๆ หลังจากโยงเส้นแล้วนะคะ เด็กๆ ต้องทบทวนการอ่านด้วยเนาะ เพราะว่า Teacher Fai อยากให้เด็กๆ โฟกัสที่การอ่านมากกว่าเนาะ กลับไปบ้านนะคะ แล้วก็พยายามอ่านตาม Teacher Fai ออกเสียงตามนะคะ ให้เราจำได้เนาะ โอเค so for today, that's it. Thank you so much and have a good day. วันนี้มีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่วันพุธเนาะ Goodbye.